สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมาทำอะไรที่มัน ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะครับค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเนี่ยช่วงนี้ผมตกปลานะซีซั่น2เรียกว่าผมจะเอา โล่ไปประดับช่องให้ได้ <laughs> นะครับผมก็เรียกว่าลงทุนหนักอยู่นะครับเพื่อนๆลงทุนหนักอยู่นะครับจะขาดทุนกำไรเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยทรงมันจะไปทางขาดทุนนะแต่เพื่อ เกียรติประวัติของวงตระกูลนะฮะผมจำเป็นจริงๆครับเพื่อนๆฮะที่จะต้องเอาโล่มาให้ได้ นะครับทีนี้นะฮะ ผมหลังจากที่ผมเนี่ยไปซื้อเหยื่อกับลุงสเวนนะเพื่อนๆนะ ก็ปรากฏว่าผมก็ซื้อไปเรื่อยๆนะปกติผมใช้แต่ตัว steel bait นะไปตกนะเพื่อนๆนะ ผมก็ไปเหลือบดันไปเหลือบเห็นไอ้เหยื่อตัวหนึ่งเหยื่อระดับ top นะเพื่อนๆนะคือไม่เคยเหล่มันเลยดีกว่านะไม่เคยเหล่มันเลย <laughs> นะครับราคา60กิวนะครับตีเป็นเงินบาทก็คือว่าตัวละ25 บาทนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะเอาเหยื่อนะครับตัวนี้แหละไปตกให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้นทุนคลิปผมคลิปนี้นะครับคือ50 บาทครับเพื่อนๆเพราะว่าผมจะใช้จำนวน2เหยื่อด้วยกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะฮะผมขอเพื่อนๆอย่างนี้ได้ไหม ผมขอไลค์ครับเพื่อนๆนะครับช่วยไลค์นะครับให้ผมหน่อยนะครับ ไม่ว่าผลสุดท้ายนะครับผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมขอไลค์จากเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆนะผมขอเวลา2วินาทีให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ผมนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ผลจากการที่ผมนำเหยื่อตัวนี้นะ มันชื่ออะไรเนี่ย มีชื่อไหม นะครับมันชื่อ red thunder bait นะครับเป็นเหยื่อระดับ Relic นะเพื่อนๆนะ มันจะเพิ่ม all fish value บวก80นะครับแล้วก็เพิ่ม attraction ในการ fishing เนี่ยถึง 1,000 เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เบ็ด legendary ของผม Mermaid ตัวเนี้ยมันวิ่งไปถึงระดับ Relic เลยครับ แปลว่ามันมีโอกาสได้ปลาระดับ Relic ครับเพื่อนๆแต่มันจะได้ไม่ได้เนี่ยผมไม่รู้รู้แต่ผมได้ไลค์จากเพื่อนๆแล้วนะครับโอเคนะ โอเคครับ ตบกองช้าไปนิดนึงนะครับ ได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ได้ไลค์ไปแล้วนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆอ่ะเป็นกำลังใจกันไปนะครับ ก็ผมทำใจไว้แล้วแหละเพื่อนๆนะเพราะว่ามันวิ่ง relic ขึ้นมาแค่1ช่องนะครับเรียกว่าโอกาสเนี่ยแล้วผมมีแค่2เหยื่อคือถ้าสัก5เหยื่อนะผมว่าผมต้องได้ แต่ต้องบอกตรงๆว่าสำหรับผมที่ซึ่งไม่ใช่สุลต่านนะเพื่อนๆนะครับ ก็มันถือว่าสูงแล้วนะสำหรับผมนะ2เหยื่อเนี่ย50 บาทเนี่ยแล้วมันอาจจะได้เป็นแค่ของระดับ common หรือ rare อย่างเงี้ย ผมก็ทำใจยอมรับนะครับ ก็ไปวัดใจกันให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปกันครับเพื่อนๆนะก็จะได้คืออย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ว่า อย่าหาทำอะไรเงี้ยเพื่อนๆนะฮะครับ <laughs> หรือไม่ก็มันถ้ามันได้ relic ขึ้นมาจริงๆก็เรียกว่าถือว่าโชคดีน่ะเพื่อนๆก็อย่าไปหาทำเลยผมบอกเลยนะฮะครับ นะมันไม่ดีหรอกนะครับ <laughs> มันวัดดวงเกินไปมันวัดดวงเกินไปแล้วก็ผมว่าผลที่ได้มันไม่คุ้มค่าหรอกนะครับยกเว้นว่ามันไปอยู่ในสมุดสะสมปลาเท่านั้นเองนะครับถ้ามันได้มาจริงๆนะครับ มาครับเพื่อนๆ มาสะดุดอีกเดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงคอนิดนึงเพื่อนๆนะ ให้มัน มี feeling แบบว่านิดนึง สร้าง feeling นิดนึงนะครับ นะครับเพลงเบาๆคลอๆนะฮะ เอาเป็นด้านในสุดแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่เอานะฮะ เอาด้านในสุด จะได้เดินนานๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่ไม่ยอมใช้ชิตาเกะอีกแล้วบอกเพื่อนๆบอกใช้ชิตาเกะกันเยอะๆหน่อยนะครับผมไม่ยอมใช้เองนะฮะครับ เอามากินชิตาเกะกันสักหน่อยนะครับ เนี่ยโอ้โหคุณโอมุสาบริจาคแอปเปิลเขียวมาให้ผมเนี่ยต้องขอบคุณมากๆนะครับ เอ้ยผมมาลืมเปลี่ยนเจมนะเนี่ยปกติตีได้3ตัวนะครับ อันนี้น่าจะได้สัก2ตัวเอ้ยน่าจะได้อยู่นะ3ตัวอ๋อแต่มันเจอแค่2ตัวฮะครับ3ได้อยู่นะเนี่ย นะครับเจอแค่2อ่ะไม่เป็นไรไปครับ ส่วนพวกนี้ผมหือเขาไม่ได้นะฮะผมหือไม่ได้เลยนะ <laughs> เรียกว่าโดนทีเดียวกลับบ้านนะเพื่อนๆนะโดนทีเดียวกลับบ้านเลย อ่ะไปละไม่เก็บแร่แล้วนะไปลุ้นเลยไปลุ้นเลยนะฮะนะครับ โอเคครับมาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ ทานผลไม้สักหน่อยนะครับเตรียมความพร้อม ก็เขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยคือ1อ้าวมันก็ผมก็ไม่ถึงดิ อ๋ออันนั้นคือระดับแม็กใช่ไหมคือเขาบอกอย่างนี้ว่า ตัวที่ท็อปสุดๆเลยนะเพื่อนๆนะมันจะต้องใช้พลังในการดึง101 energy นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ย แค่โยนเบ็ดไปแล้วก็เสียไป5แล้วใช่ไหมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ปลาที่ผมจะได้เนี่ยสูงที่สุดคือ100เท่านั้นนะครับผมจะกินให้เต็มนะทั้ง2รอบนะฮะครับ แต่ก่อนอื่นนะเนื่องจากมันผมตื่นเต้นนะ นะฮะคลิปนี้50 บาทนะต้นทุนนะครับ ผมขออนุญาต นี่โอกาสที่เราจะได้นะครับโอ้ zombie shark ด้วยดิโอ้ ดูสวยงามนะอุ้ยถ้าได้ zombie shark นี่น่าดีใจนะผม โอ้สวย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 นะน่าเอามาสะสมอยู่ในสมุดนะฮะ <laughs> อ่ะแต่ด้วยความตื่นเต้นของผมนะ ขออนุญาตเอาเป็น steel bait สัก3รอบแล้วตบด้วย เหยื่อ red thunder bait 2รอบนะครับเพื่อนๆหรือตกสลับดีตกสลับดีกว่านะเอาเป็นว่า thunder bait 2นะแล้วก็มา เฮ้ยเอาต่อเนื่องดีกว่าต่อเนื่องดีกว่านะเพื่อนๆบอกแหมเรื่องเยอะจังเลยนะ <laughs> โอเคไปครับเพื่อนๆ เทคนิคผมเนี่ยผมจะกดพูรอนะแล้วพอมัน กินเหยื่อปุ๊บผมถึงปล่อยนะอันนี้แล้วแต่เทคนิคเพื่อนๆนะครับแต่ผมว่าเทคนิคเนี้ยมันดู work เพื่อนๆผมจะบอกเพื่อนๆอีกอย่างนะ เวลาเราดูน้ำกระจายเนี่ยมันบอกได้นะครับว่าเราตกได้อะไรอย่างเมื่อกี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตนะน้ำมันจะกระจายน้อย แปลว่าผมเนี่ยไม่ได้ของระดับ Legendary แน่นอนคือระดับ Epic Legendary เนี่ยมันดูออกเพื่อนๆสังเกตนะเนี่ยดูน้อยผมได้ Rainbow Weed นะฮะโอเคนะครับ ผมจะพยายามอันนี้ผมตกต่อเลยละกันเพราะว่าผมถือว่าผมใช้ตัว อะไรนะ Steel Bait นะ80เนี่ยมันพอนะครับเผื่อได้ Legendary เพื่อนเพื่อนคอยดูตอนน้ำมันกระจายนะมันเป็นตัวบอกได้นะยิ่งกระจายเยอะแปลว่าได้ของดีครับเพื่อนๆนะกระจายน้อยๆเนี่ยแปลว่าได้ขยะนะครับ โอ้นี่ขยะชัดเลยมาดูนะ เนี่ยระดับแรนะครับน้ำมันไม่ค่อยกระจายเพื่อนน้ำไม่ค่อยกระจายเฮ้ยดูดวงไม่ค่อยมานะผมดูแล้ว หรือมันอาจจะเป็นอย่างนี้มันอาจจะเป็นอย่างนี้ว่าสองตัวแรกไม่ดีตัวที่3เนี่ยมันจะช่วย ให้เราแบบได้ของดีหรือเปล่า มาจัดเลยนะเพื่อนๆนะ red red thunder bait นะเพื่อนๆนะนะครับใครยังไม่กดไลค์ช่วยกดไลค์หน่อยนะเพื่อนๆนะครับเผื่อคลิปนี้มันจะแห้วนะฮะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูนี่ control นะครับ114นะ นะครับมันคุณสมบัติมันอะไร นะครับมันไม่ได้ช่วยเพิ่มค่า control นะแต่ control เนี่ยผมมามันเพิ่มจากการ เรียกว่าตกถูกบ่อนะเอา mermaid มาตกบ่อพิษนะครับค่า control ผมนะครับ เอ๊ะมันไม่ช่วยเพิ่มค่า control จริงเหรอ ทำไม114 114แล้วกันนะครับแล้วก็attraction เนี่ยมันบวกให้ 1,000 เลยนะ นะเลยวิ่งไป 1,173 เลยนะจาก600นะของผมนะ เอ้ยเท่าไหร่นะ ไม่รู้ล่ะนะครับเอาเรียกว่าตอนนี้มันมาตรงนี้แล้วนะครับ Fish Attraction บวก 1,000 นะเพื่อนๆนะมาที่ 1,173 แล้วนะครับเฮ้ยปกติ Attraction ผมมัน600กว่านะทำไมมันไป 1,600 อ่ะงง นะครับเกิดอาการงงนิดนึงนะครับ มันเกิดจากอะไรเบ็ดผมผิดอะไรหรือเปล่า ก็ อ๋อนี่ ก็คือ 1,000 อ๋อผมเก็ตละเพื่อนๆคือ Steel Bait เนี่ยมันบวกให้500โอเคก็คือเอา 1,000 เนี่ยบวกไปกับ 1,073 ซึ่งเป็น ค่า default ของเบ็ดของผมมันก็เลยไปที่ 1,173 ถูกต้องแล้วนะครับส่วนค่า control นะฮะก็คือ fish control ผมเนี่ย74นะครับตกถูกบอบวกอีก40นะครับเพราะฉะนั้นเป็น114นะครับโอเคถูกต้องทุกอย่างนะครับตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ Crypto Rock ต้องไม่ตกเลขนะครับโอเคไปต่อครับเพื่อนตกเลย กิน อาหารให้เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าโอกาสเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยเพื่อนเพราะว่า คือปกติ regen มา1ช่องเนี่ยนะครับผมต้องตกประมาณ 5-6 ทีอ่ะมันจะได้นะ ไอ้นี่คือมันต้องดวงจริงๆอ่ะดวงจะจัดเลยนะครับก็เลยต้องบอกเพื่อนๆว่ามันเหมือนทำอะไร บ้าๆบอๆให้เพื่อนๆดูเนาะนะครับ อ่ะวัดใจกันไปเพื่อนๆเบ็ดเหยื่อที่1นะครับ โหน้ำไม่กระจายอย่างนี้ โห epic โห เจ็บเจ็บเจ็บมาก25 บาทผมไปแล้ว เอาต่อเลยดีกว่าผมว่าต่อเลยดีกว่าต่อเนื่องมันอาจจะดูดีนะเพื่อนนะ ต่อเนื่องมันอาจจะดูดีกินให้เต็มไว้ก่อนกินให้เต็มไว้ก่อน นะ โอ้ epic นี่เจ็บมากเลยนะ steel bait ผมก็ตกได้นะ epic เนี่ยคือความจริงไม่ต้องถึง steel bait อะ fruit bait ก็ได้ โอ้ย25 บาทไปอีก25ครับเพื่อนๆอึ๊บ สงสัยจบคลิปตรงนี้แหละมา อุ้ยอุ้ยน้ำเด้งแรงเพื่อนๆเอาแล้วเพื่อนๆเอ้ย โอ้โห คลิปนี้นี่ในตำนานนะเนี่ยเพื่อนๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยความยาวนี่ผมว่าทำลายสถิติ โลกด้วยนะเนี่ย2,000 23 เมตร23 เมตรเลยนะ value นี่ 1,800 นะเพื่อนๆนะ energy 72เพื่อนๆ โอ้ คลิปนี้นี่กลายเป็นคลิปในตำนานไปซะแล้วนะครับโอ้ต้องปรบมือให้หน่อยซะละนะครับ มหัศจรรย์เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตกด้วย Steel Bait อีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมออกไปดูสถิติหน่อยว่าผมไปติด top rank top เลิงอะไรกับเขาบ้างไหมนะครับ นะครับ จะได้ปิด job ตรงนี้ไปนะครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณคุณโอมอีกทีนะคุณโอมโอ้ นะครับไม่งั้นนี่ผม ต้องไป <laughs> หา consumable อีกนะฮะ Apple นะฮะครับ ช่วยสนับสนุนนะครับการตกปลาของผมนะครับ อันนี้น่าจะโอเคอยู่นะ Epic นะผมว่าเนี่ยคือการที่น้ำมันกระเด็นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันบอกนะเพื่อนนะเมื่อกี้เพื่อนๆลองย้อนคลิปกลับไปดูก็ได้ว่าตอนที่ผมได้ระดับ relic อ่ะโอ้โหน้ำกระจายเลยเพื่อนคือกระจายจนผมแบบเฮ้ยมันน่าจะใช่อ่ะขนาดนั้นเลยอ่ะจริงๆเพื่อนๆลองไปสังเกตได้ลองย้อนคลิปกลับไปดูได้เนี่ยอย่าง Epic ผมก็ดูออกเนี่ยหรือ Legendary อย่างเงี้ยก็ดูออกนะครับอ่ะขออนุญาตเก็บทุกเม็ดนะเพื่อนๆนะ ตีก่อนแต่ผมว่าสถิติเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะเข้ามานะผมเหมือนเห็นเขาก็ยาวกันประมาณนี้แหละนะ ผมอาจจะติด top 10 กับเขาได้บ้างไหมเนี่ยนะครับ มีแร่ให้ตีไหมตีไม่สนใจแล้วตีหินนะครับ ไปเลยครับออกแล้ว ไปดูกันนะครับ อ้าวอ๋อต้องเคมก่อนเหรอ อ้าวเดี๋ยวก่อนอ๋อนี่อ๋อผมตกแล้วนี่ไง ไม่ติดเพื่อนๆเพราะว่าเขายาวกันเท่าไหร่เนี่ยโอ้เกือบติดเหมือนกันนะ จะว่าไปผมเกือบติดนะเพราะว่าเนี่ย23 เมตรใช่ป่ะเอ้ยผมน่าจะขาดไปนิดเดียวอ่ะลองไปดูปลาผมนะ อุ้ยขาดไปนิดเดียวอ่ะผมว่านะ 23.32 เขา 23.75 ครับ โอ้โห เพื่อนๆแหม่เกือบติด top 10 แล้วอ่ะ โอ้โห อีกนิดเดียว เรียกว่าห่างกัน 30 เซนเพื่อนๆแหมนี่มัน เรียกว่ายั่วให้ผมต้องมา ไม่ยั่วหรอก โอ้โห เหยื่ออะไร 25 บาท ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ต้นทุน 50 บาท โอ้ แต่ได้ zombie shark มา โอเคนะเพื่อนๆ โอเค โอเค เหมือนมันเป็นเรียกว่าปลาในตำนานนะ ระดับ relic นะ ใช้แค่2เหยื่อเองอะตกได้เพื่อนๆ ถือว่าโอเค ผมจะบอกว่าผมหยุดละ ที่เท่านี้แหละ พอละนะ <laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ที่เหลือคือไปตกปลานะครับ ด้วย steel bait แล้วก็พยายามทำให้ได้ top rank ผมจะเอาโล่กลับช่องให้ได้นะครับ Crypto Rock นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ